โอ้โห เป็นไงครับ ทรงผมพ่อยังเฟี้ยวเหมือนเดิมรีบอร์น
ทรงเลยครับเนี่ย
ทรงจุกครับ เฮ้ย ไปสุ่มผลดีกว่าปะ
โอเคครับพ่อ
นี่มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เจ้าเก่า
พ่อครับ ผมตังค์ไม่พอครับพ่อ
ลูกตังค์ไม่พอสุ่มผลเนี่ยนะ เอาลูกทำไมไม่ฟาร์มไม่หาเงินล่ะครับ
ผมไม่ค่อยมีเวลาครับพ่อแบบเรียนก็เยอะครับผมกิจกรรมที่โรงเรียนก็เยอะครับ
โอ้โห โอ้เรียนเยอะด้วย
เอางี้ดีกว่าครับพ่อ ตอนนี้มันดึกมากแล้วครับ มันถึงเวลานอนผมแล้วครับ พ่อเอารหัสผมไปฟาร์มให้ได้ไหมครับ
รหัสลูกอะนะ
ครับ
ลูกจะเอากี่ล้านอะ
เอาสักประมาณ50 ล้านครับ
โอ้โห
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Blue Shop ถ้าใครอยากได้รหัส Blox Fruits เผ่า V4 ในงบแค่ 69 บาท ที่สุ่มแล้วจะได้รหัส 100% อย่างเช่น ID นี้ได้มาเป็นเผ่าเงือกด้วยครับ แถมมีผลช้างด้วยนะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าร้าน Blue Shop เนี่ยเขาขายแต่รหัส Blox Fruits ราคาถูก มีแต่รหัส Blox Fruits ล้วนๆเลย มีตั้งแต่รหัสหมัดก๊อต รหัสผลช้าง รวมถึงรหัสเผ่า V4 ขั้น 1 ไปจนถึงขั้น 10 ID หมัดใหม่ดาบสมอใหม่เขาก็มีขายนะ แถมยังมีบริการรับฟาร์มรับกด game pass ด้วยนะครับ ใครสนใจสามารถกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
คุ้มมาก
เอาแล้วผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายใน EP ที่ เท่าไหร่วะ เยอะเหลือเกิน เยอะจนลืมไปแล้วนะครับว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้เรามีงานต้องทำกันอีกแล้วครับผมนั่นก็คือภารกิจฟาร์มเงินให้กับลูกชายนั่นเอง ก็อย่างที่เขาบอกแหละครับช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะโอ้โหติดลงติดเรียนกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ในเมื่อลูกชายมาขอร้องให้ช่วยแบบนี้ก็ใจอ่อนครับเดี๋ยวฟาร์มเงินให้เลยละกันภายในระยะเวลา 10 ชั่วโมงนี้ครับก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมานะเห็นเขาบอกว่าเขาอยากได้ 50 ล้านนะครับโอ้โหบ้าไปแล้วและสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะเอาวิธีฟาร์มเงินของพี่นี่แหละมาบอกพวกเราด้วยนะครับผมใครที่รู้อยู่แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองดูคลิปนี้ละกันสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าพี่ฟาร์มเงินยังไงพี่ถึงมี100 กว่าล้านได้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเงินสะอาดครับเงินสะอาดแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานนะครับ แล้วก็ค่าไฟนะครับผมก็ไม่ได้เป็นวิธีลับอะไรมากมายนะครับเป็นวิธีทั่วไปที่ใครๆเขาก็ใช้กันแต่วันนี้จะเอามาฟาร์มให้ดูแล้วกันแต่ก่อนจะไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยเพราะว่าถ้าใครกดไลค์กด Subscribe หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่เนี่ยบอกเลยว่าสุ่มผลที่ไรได้แต่ผลดีทั้งนั้นและตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับ ID ของลูกชายพี่หรือน้องรีบอร์นนั่นเองโอ้โหดูแต่งตัวน่ารักน่าชังเชียร์ตัวเล็กน่ารักมากนะครับโกโจซาโตรุน้อยเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองฟาร์มเงินด้วยวิธีต่างๆที่พี่ใช้อยู่นะครับมีประมาณ 2-3 วิธีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีไหนได้เงินเยอะสุดแล้วก็ดีสุดนะจริงๆได้เยอะอย่างเดียวมาไม่ได้นะมันต้องดีด้วยนะครับดีในที่นี้ก็คือฟาร์มง่ายไม่เหนื่อยเกินไปนะซึ่ง ID นี้ก็มีของมากมายเลยนะครับเป็นผลถาวรต่างๆนะที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผลพระผลเสือผลทีเล็กผลคิซึเนะนะครับผลอะไรที่มาใหม่นี่พี่พยายามหาให้ลูกหมดเลยนะครับแลกกับการที่เขาต้องเป็นเด็กดีนั่นเองแล้วก็มีของทั่วไปนะครับเช่นพวกดาบพวกหมัดอะไรเขาก็เก็บครบหมดแล้วนะเก็บเองด้วยโหเด็กคนนี้ขยันจริงๆแต่ไม่รู้ทำไมเงินหายหมดเลยเนี่ยดูสิครับเหลืออยู่แค่นี้เองตอนแรกมี 900,000 นะครับเมื่อกี้สุ่มผลเล่นไปเหลือ 500,000 แล้วโอ้โหจะหมดตัวเอาสงสัยวันนี้จะได้ฟาร์มยันเช้านะเนี่ยก่อนอื่นต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าฟาร์มที่ไหนดีนะผมเริ่มต้นที่เกาะใหม่นะครับทิกิเอาโพสต์เรามาลองต่อย monster ตรงนี้กันดูก่อนนะว่าได้เงินตัวละเท่าไหร่ซึ่งเจ้า monster ที่เกาะนี้ก็ให้เงินมาประมาณ 2,600 ได้นะครับผมประมาณ 2,500อ๋อและสำหรับคนที่ไม่มีเงินคูณ 2 อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแนะนำให้เติมสักหน่อยนะครับผมสักนิดนึงลงทุนสักหน่อยนะครับเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะเงินคูณ 2 นี่สำคัญมากและอีกเกาะหนึ่งที่น่าสนใจในการฟาร์มเงินนะครับก็คือเกาะช็อกโกแลตนั่นเองเพราะว่า monster เกาะนี้เนี่ยอยู่กันหลายกลุ่มมากนะครับอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆเลย monster ที่นี่ก็ให้เงินประมาณตัวละ 2,400 นะครับผมถือว่าใกล้เคียงกับเกาะใหม่นะครับแต่ว่าฟาร์มง่ายกว่ากันเพราะงั้นเราจะฟาร์มที่นี่นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับกับวิธีที่1นะครับผมวิธีที่คลาสสิกที่สุดนะครับนั่นก็คือการใช้ผลพระนั่นเองผลพระนี้บอกเลยว่าฟาร์มเร็วสุดแล้วนะครับเท่าที่ลองมานะเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบนะครับต้องการใช้เงินด่วนแล้วก็มีเวลาเล่นมีแรงเล่นนะครับผมอยากเล่นอยากตีเองเนี่ยผลพระโนหนึ่งครับฟาร์มได้ทั้งเงินฟาร์มได้ทั้งของทั้ง item ที่ drop จาก monster นี่โอ้โหเร็วมากพี่จะลองจับเวลาดูนะครับว่าภายใน 20 นาทีนี้นะผลพระบวกกับขาดำซันจิของน้องรีบอร์แล้วก็เครื่องประดับหมวกนักบินเนี่ยเราจะฟาร์มเงินได้ประมาณเท่าไหร่นะเริ่มต้นเงินตอนนี้มีอยู่ที่ 551,000 นะครับมาลองจับเวลากันเลยตอนนี้พี่ก็กดจับเวลาไปแล้วนะครับแต่เหมือนจะหาวิธีให้มันขึ้นหน้าจอไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันพอเริ่มจับเวลาแล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะพยายามลากรวมแล้วก็เตะให้มันตายพร้อมๆกันนะครับด้วยผลพระนี้บอกเลยว่าสบายอยู่แล้วมอนเข้าไม่ถึงตัวนะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วยังจำได้ดีนะครับน้องรีบอลวิ่งขึ้นมาหาพ่อแล้วก็บอกว่าให้ช่วยซื้อผลพระถาวรให้ผมหน่อยแล้วผมจะทำนู่นทำนี่ให้เป็นการตอบแทนพอนึกไปก็หายสงสัยนะครับว่าทำไมน้องรีบอลถึงอยากได้ผลพระมากขนาดนั้นเพราะว่าผลพระนี่มันฟาร์มเร็วมากจริงๆนะครับขนาดมีผลใหม่ๆมายังรู้สึกว่าฟาร์มช้ากว่าผลพระเลยอะแต่สุดท้ายไอดีที่พี่ซื้อให้ตอนนั้นก็หายไปแล้วนะครับและที่สำคัญตอนนี้เรากลับมานั่งเล่น Blox Fruits กับลูกชายได้ไงเนี่ยแถมยังต้องมานั่งฟาร์มให้ลูกอีกเยี่ยมไปเลยแต่ข้อเสียของผลพระนะครับก็คือมันเหนื่อยนะครับผมมันฟาร์มคลิกไม่หยุดเลยนะต่อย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 ไม่หยุดเลยนะครับตอนพี่นั่งฟาร์มก็เหนื่อยครับคลิกเมื่อยนิ้วเหลือเกินในคลิปนี้ก็พยายามตัดให้มันดูสั้นลงนะครับตอนนี้ผ่านไป14 นาทีแล้วเป็นไงไวเหมือนตัดต่ออย่างที่เห็นนะครับว่าเงินก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะจำนวนก็ไม่ใช่น้อยนะครับจากตอนนั้นประมาณ 500,000 ตอนนี้ก็มีประมาณล้านต้นๆแล้วและเงินใน Blox Fruits นี่ก็ใช้ทำอะไรหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการสุ่มผลซื้อดาบซื้อของซื้อหมัดเรียนรู้นู่นนี่นั่นนะครับโอ้ใช้เงินเยอะมากแนะนำว่าถ้าใครมีเวลาว่างก็ฟาร์มเก็บไว้เถอะนี่ขนาดน้องรีบอร์นเนี่ยเวลเยอะขนาดนี้นะครับเล่นมานานขนาดนี้ของเยอะขนาดนี้ยังไม่มีเงินเลยไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรหมดเอาล่ะตอนนี้เราก็ตัดมาตอนครบ20นาทีเลยแล้วกันนะครับฟาร์มมาตั้งนานเมื่อยนิ้วมากตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งสิ้น 1,460,000 นะจากเดิมเรามี 551,000 นะครับเท่ากับว่าภายใน20นาทีนี้เราใช้ผลพระกับหมัดขาดำนะครับฟาร์มเงินไปแล้วทั้งสิ้น 910,000 เบลีเลยนะอันนี้นับแค่20นาทีนะครับแล้วถ้าเป็น1ชั่วโมงล่ะเราจะได้เงินไปประมาณ 2,700,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราฟาร์มแบบนี้ทั้งวันเลย24ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีเงินทั้งสิ้น 65,520,000 เบลี บอกเลยว่ารวยเละแต่ว่าต้องเข้าโรงพยาบาลนะคือน็อกไงน็อกคาคอมหลังจากนั้นพี่ก็รู้สึกตื่นเต้นกับการฟาร์มครั้งนี้มากนะครับเพราะว่าไม่เคยจับเวลามาก่อนเลยพี่ก็เลยลองไปทำดาบให้น้องรีบอร์นะเป็นดาบสำหรับฟาร์มเงินโดยเฉพาะนั่นก็คือการ enchant option ให้กับดาบนะซึ่ง option ที่เราจะตามหาให้กับดาบเล่มนี้นะครับก็คือ option ที่มีชื่อว่า Fortune นั่นเองโดย option นี้นะครับมันจะทำให้เงินที่ได้รับจาก monster เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับหลายเปอร์เซ็นต์เลยตามเลเวลของมันนั่นแหละพี่ถึงกับยอมลงทุนเติม Robux ให้ลูกนะครับแล้วก็ซื้อใบ enchant มาตีเลยนะมีอยู่5ใบนะครับตีไปจนหมดเลยจนสุดท้ายเนี่ยพี่ก็ได้ option Fortune เข้ามานะครับเป็น Fortune Level 2นะก็ถือว่ายังดีที่ได้ Level 2เนี่ยมันก็เพิ่มให้เราถึง 30% นะครับบวกกับรอบนี้ก็ได้ option ทำให้ตี monster NPC แรงขึ้นนะครับนี่ถือว่าพ่อแถมดาบฟาร์มให้ลูกเล่มหนึ่งเลยนะครับเนี่ยลูกชายก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มดูอีกสัก20นาทีแล้วกันว่าได้เท่าไหร่จากนั้นก็กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับเริ่มจับเวลาเหมือนเดิมเลย20นาทีแต่รอบนี้รู้สึกว่า monster จะให้เงินเยอะมากขึ้นนะจากประมาณ 2,600 ถึง 2,800 เนี่ยตอนนี้เป็น 2,800 ถึง 3,000 เลยนะให้มาเยอะมากขึ้นประมาณ 30% นั่นแหละเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าแตกต่างจากการใช้หมัดฟาร์มมากแค่ไหนแต่รู้สึกได้เลยนะครับว่าดาบตีแรงกว่าหมัดพอสมควรเลยนะไม่รู้ทำไมถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะและสำหรับใครที่ไม่มีดาบคู่โอเด้งนะครับแนะนำว่าใช้เป็นดาบอะไรก็ได้นะที่มี option drop เงินมากขึ้นนะครับส่วนใบ enchant ก็สามารถ craft ฟรีได้เหมือนกันนะครับแค่ออกไปล่าพวกทองจากเรือผีแล้วก็ใช้เกล็ดปลานะครับทำเป็นใบ enchant แบบฟรีได้ด้วยก็ถ้าใครเป็นสายฟรีก็แนะนำให้ craft ของฟรีใช้แล้วกันมันมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ option drop เงินเนี่ยซึ่งตัวหลักของพี่ก็ใช้เป็นใบ enchant ฟรีเหมือนกันนะครับได้ fortune มาเหมือนกันเลยดังนั้นใครที่ไม่ใช่สายเติมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับเราก็มีของดีใช้ได้เหมือนกันนะเอาล่ะเดี๋ยวขอตัดมาตอนที่20นาทีเลยแล้วกันโอ้โหฟาร์มเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยคลิกไม่หยุดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้ดาบฟาร์มเนี่ย option ที่เพิ่มมามีผลแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็ครบแล้วด้วยมาดูกันนะจากเดิมนะครับเงินเรามีอยู่ที่ 1,460,000 นะครับผมก่อนที่จะใช้ดาบฟาร์มหลังจากผ่านไป20นาทีนะครับฟาร์มเสร็จเรามีเงินทั้งสิ้น 2,660,000 เบลีนะครับนั่นหมายความว่า20นาทีที่ผ่านมานี้นะครับเราได้เงินมาทั้งหมด 1,200,000นะครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ20นาที1,200,000เนี่ยอันนี้แค่20นาทีนะและถ้าเป็น1ชั่วโมงนะครับเราจะเอา20นาทีไปคูณ3ก็จะได้เป็น3,600,000เบลีแต่ถ้าเกิดว่าเราว่างมากนะครับเราฟาร์มอย่างนี้ทั้งวัน24ชั่วโมงเลยเนี่ยเราจะได้เงินมาทั้งสิ้นประมาณ86ล้านเบลีนะครับโอ้เยอะจัดแต่ว่าถ้าเกิดใครว่างมากกว่านั้นนะครับมีเวลาเล่นทั้งปีเลยตีทั้ง365วันเลยน้องจะมีเงินทั้งหมด 30,000 ล้านครับผม บอกแล้วเงินหาไม่ยากแต่เมื่อยนิ้วนะแต่ถึงแม้ว่าวิธีการใช้ผลพระฟาร์มนะครับมันจะเร็วแล้วก็ได้เงินเยอะก็จริงนะแต่มันเหนื่อยมากดังนั้นพี่จะเลือกใช้เป็นวิธีฟาร์มแบบ AFK นะครับเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างพี่เลยข้อดีของการฟาร์มแบบนี้ก็คือไม่เหนื่อยนะครับไม่ต้องเล่นเองไม่ต้องกดเองเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือได้เงินช้านะครับผมช้ามากด้วยปกติแล้วการฟาร์มแบบ AFK นะครับสามารถทำได้กับทุกดาบทุกหมัดทุกผลเลยนะขอเพียงแค่เราสามารถทำให้ปุ่มกด skill เนี่ยมันกดซ้ำๆวนๆไปได้นะครับแต่ผลที่พี่ใช้บ่อยๆเลยนะก็จะเป็นผล Love นี่แหละเดี๋ยวจะมาลองจับเวลาให้ดูนะครับว่า20นาทีของการ AFK ด้วยผล Love เนี่ยมันได้เงินมากแค่ไหน และถ้าใครจะใช้ผล AFK นะครับแนะนำให้ใส่ของประดับที่มันช่วยลด cooldown ในการใช้ skill นะ เช่นหมวกรอนะครับ Zebra Cap แบบนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีของอย่างอื่นหรือเปล่าที่ช่วยลด cooldown แต่ว่าแนะนำให้ลด cooldown แหละจะได้ใช้ skill ได้บ่อยๆ ผล Love ก็ไม่มีอะไรมากครับ ปล่อย Best Friend ออกไปฟันเรื่อยๆนะ skill V ของเรา แล้วก็พี่เซตให้มันกด X ด้วยนะครับ กด X ลงพื้นด้วย เพื่อให้ช่วยเคลียร์ monster ได้เร็วมากขึ้น ซึ่งอันนี้ใครจะกดหรือไม่กดก็ได้ เวลาที่ monster ตายแล้วก็จะได้รับเงินนะครับ ถึงแม้มันจะทีละตัวก็เถอะ แต่แลกมากับการที่เราไม่ต้องเหนื่อยไปตีเองนะ แถมปล่อยไว้ทั้งวันทั้งคืนยังได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าครบ 20 นาทีแล้วมันจะได้เงินมาประมาณเท่าไหร่กันเชียว โอเคครับ ก่อนฟาร์มนะครับเรามีเงินอยู่ประมาณ 2,720,000นะครับผม แต่หลังจากที่เราใช้ผล Love ฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ย เรามีเงินอยู่ทั้งสิ้น 2,920,000 นั่นแปลว่าเราเพิ่มมาถึง 200,000 เลยนะ ภายใน 20 นาทีนะครับ ดังนั้นถ้าเราปล่อยไว้เล่นๆสัก 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีเงินประมาณ 600,000นะครับ เพิ่มมาจากการฟาร์มด้วยผล Love ผลนี้ แต่ว่าเช่นเคยครับ ถ้าเกิดใครว่างปล่อยทั้งวันทั้งคืนได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เราจะได้เงินทั้งหมดประมาณ 14,400,000 เบลีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยใช้บ่อยมาก ยิ่งตอนที่ผล Love rework เข้ามาใหม่ๆนะครับ พี่ฟาร์มทุกคืนเลยตื่นมามี 5-6M ทุกวัน แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ค่าไฟครับผม ค่าไฟแพง แล้วก็มีคนแนะนำมาเหมือนกันนะครับ ว่าให้ใช้ผล Ghost เนี่ยฟาร์มก็ได้ ผล Ghost ก็มี skill เรียกเพื่อนออกมาสู้เหมือนกันนะครับ แถมมี 2 ตัวอีกต่างหาก แต่เท่าที่พี่ลองนะครับ รู้สึกว่าตัวที่มันเรียกออกมา 2 ตัวเนี่ยอ่อนมาก สู้ monster ตัวเดียวยังไม่ได้เลยอะสรุปก็คือใช้ฟาร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กลับไปใช้ผล Love ดีกว่า และนอกจากผล Love นะครับ อีกหนึ่งผลที่พี่ใช้ฟาร์ม AFK บ่อยมากๆเลยนะ ก็คือผลนี้ครับผมผลสั่นนั่นเอง เป็นผลที่ skill กว้างนะครับผมกว้างแบบทั้งเกาะโดนทั้งเกาะเลยอะถ้าเกิดเกาะไหนเป็นเกาะเล็กๆนะครับบอกเลยว่าฟาร์มได้ทั้งเกาะเลย แต่ว่าการใช้ผลสั่น AFK เนี่ยมันมีข้อจำกัดนิดเดียวเลยก็คือการต้องเอาผลสั่นของเราไปทำให้ตื่นก่อนนะครับ skill V มันถึงจะกลายเป็นสึนามิ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนทำไม่ไหวหรือไม่มีเพื่อนพาทำนะ ก็อาจจะต้องใช้ผล Love ไปก่อนนะครับใช้ได้เหมือนกัน จากที่ลองจับเวลา 20 นาทีดูนะครับสำหรับผลสั่นต้องบอกเลยว่าฟาร์มเร็วกว่าผล Love อีกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า skill มันโดนทั้งเกาะแล้วเวลา monster ตายเนี่ยก็จะตายพร้อมๆกันเลย เงินเด้งขึ้นมาบนหน้าจอรัวๆเลย ซึ่งณปัจจุบันนะครับพี่ก็ใช้ผลนี้แหละครับในการฟาร์ม AFK อยู่ผล Love นี่ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว และหลังจากครบ 20 นาทีนะครับปรากฏว่าผลสั่นเนี่ยทำเงินไปได้มากถึง 300,000เลยนะ มากกว่าผล Love อยู่ 100,000เลยนะ ในเวลา 20 นาทีเท่ากัน ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะฟาร์ม AFK ตอนนี้ก็เป็นผลสั่นแล้วกันดีสุดแล้ว และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเงินของพี่นะที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ บางอารมณ์ก็ใช้เป็นผลพระตีเองนะเหนื่อยๆก็มา AFK ด้วยผล Love หรือว่าถ้าสุ่มด้วยผลสั่นก็จะใช้ผลสั่นนะครับสลับกันไปแล้วแต่อารมณ์ และวันนี้ Bloxfruits กับลูกชายนะครับก็ต้องขอตัวไปฟาร์มเอาเงินให้ลูกชายก่อนตอนเนี้ยลูกชายรออยู่นะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตื่นมาแล้วเขาจะดีใจหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ก็จะปล่อย AFK ไว้อย่างนี้ทั้งคืนเลยนะครับผมหวังว่าตื่นเช้ามาน้องรีบอร์นเข้า ID มาแล้วจะยิ้มได้นะ แล้วก็มีเงินไปสุ่มผลนะครับสงสาร และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวไปฟาร์มให้ลูกก่อนครับบ๊ายบ ย โอ้โหยาวๆทั้งคืน